สวัสดีครับที่นี่กับช่องน้องมาวินครอบครัวตัวนะครับวันนี้เราเล่น Roblox นะครับผม map ปีนเขาแกรนด์แคนยอนครับมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยอันนี้เหมือนจะเป็นแบบเรียกว่าอะไรแบบปีนเขาอะไรเงี้ยนี่แล้วเราก็จะโดดลงไปเรื่อยๆอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ ใช้ไม้ธรรมชาติเพื่อปีนสู่ด้านบนอ๋อเนี่ยปีนขึ้นด้วยถึงเขาน่าจะสนุกอยู่นะเนี่ย อุ้ย ถึงว่าดีถึงว่าดีแบบนี้น่าจะสนุก ฟึบอุ้ยปีนหินอุ้ยปีนเชือกขึ้นไป เรียบร้อยฟึบฟึบโอเค เปิดกล่องแล้ววางอุปกรณ์เพื่อปีนขึ้น อ๋อ เดี๋ยวฟึบฟึบฟึบ เดี๋ยวนะวางก่อน โอเค เอ้า แล้วก็ปีนนี้ขึ้นได้เลย เดี๋ยวนะ อนุญาตวางนี่ก่อนแล้วกัน โอเค ฟึบเรียบร้อย อะไรอ่ะ อ๋อได้เครื่องดื่ม คือเหมือนแก้กระหายน้ำครับ ไปใต้เต็นท์เพื่อป้องกันจากอากาศร้อนอ๋อนี่ไง อ๋อเต็นท์อ๋อเต็นท์ไหนก็ได้ โอเค นี่เหมือนแบบ ถ้าอากาศร้อนเราต้องอยู่ใต้เต็นท์แล้วกินน้ำ ฟึบฟึบโอเคเรียบร้อย ใช้ไม้เจาะเพื่อขุดแร่ อ๋อคือเราสามารถขุดแร่ได้ แล้วขุดแล้วได้แหละ แล้วขุดแล้วได้เลยเนี่ย ไปขึ้นไปดีกว่า คุณบรรลุสิ้นสุดแล้ววาง อะไรของคุณเพื่อรับเงินอ๋อวางธงวางธง ฟึบโอเค โอเค เหมือน ฮะ เหมือนเมื่อกี้จะเป็นแบบกวดวิชาเฉย อ๋ออุปกรณ์ต้องซื้อเองโอ้โห อะไรวะเนี่ยมาซื้อหน่อยเต็นท์กันทางแพทย์ไป ตอนนี้ ซื้อไป ซื้อเยอะหน่อย อ้าวแล้วทำไมซื้อไม่ได้ เดี๋ยวนะ อ้าวเฮ้ย นี่ซื้อได้แต่ทำไมนี่ซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรอ๋อเราน่าจะมีอยู่แล้ว เนี่ยเต็นท์กันความร้อนซื้อหน่อย โอเคเฮ้ยบอลลูนมาทำอะไรอ่ะอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวไป ไปครับไปครับไปครับ ไป หูย อะไรวะเนี่ยสูงจัด สูงแบบสูงเกินโอ้โหนี่เราก็ปีนขึ้นไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นไงเป็นไงของจริงไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เปิดกล่องก่อน ได้อะไรอุ้ยได้บอลลูนขึ้นไป คือมันจะช่วยอะไรบอลลูน ช่วยอะไรเนี่ย คือมันจะช่วยอะไรครับเนี่ยบอลลูนเนี่ย อ๋อเผื่อเราตกเหรอเผื่อเราตกแล้วมันจะช่วยย่นเวลาใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน เฟิบอ้าวขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นไปโอ้โหสูงจัดครับแคนยอน สูงเกิน ฟึบ โอเคปีน มาโอ้โหเขาอันสูง สูงจัด ไปเอา โอเค ฟึบเรียบร้อยปีนขึ้นต้นไม้ ฟึบโอเค เดี๋ยวนะ ฟึบฮับ ฮับโอ้โหอุ้ยอุ้ยตกแล้วลื่นรถด้วยเนี่ยโอ้โห ฟึบโดดขึ้นไป เอ้า เดี๋ยวนะโอ้โห อ๋อดีเรื่องไม่ลด เฟิบเรียบร้อย เฟิบเฟิบพับ ไป เอ้าตกอีกโอเคเฟิบเฟิบ ฮับฮับ ปีนนี่โอ้โห เริ่มแล้วมันต้องไปทางไหนทางนี้ได้ไหม โอ้โหตกอีก เดี๋ยวนะ ขออนุญาตวะเอ้าไม่เป็นไรอ่ะไปขึ้นทางนี้ก็ได้ อ่ะไปไป ตอนนี้ถึงตอนตรงไหนไม่รู้ แต่เหมือนเราต้องขึ้นไปให้สูงที่สุด อุ้ยเสี่ยงมาก อุ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อนข้างในร้อนข้างในร้อนอ่ะแล้วลงยังไง ลงยังไงก่อนเดี๋ยวดูนี่ก่อนเอาทำอะไรไม่ได้อีก เดี๋ยวนะขึ้นก่อน ร้อนครับอากาศมันช่างร้อนเหลือเกิน ฟึบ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 โอเค เดี๋ยวอันนี้มันมีกล้องครับ ปึ๊บได้อะไรอ่ะน่าจะได้น้ำ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบเอ้าเดี๋ยวนะไม่ไหวละต้องใช้อุปกรณ์ โอเค เอ้า โอเค ปีนขึ้น เรียบร้อย โอเค ขึ้นไปที่เดิมก่อน โอ้ยเริ่มร้อนครับตรงนี้เริ่มร้อน ร้อนมาก เดี๋ยวนะ โอเค แล้วเราจะช่วยใช้อันนี้ช่วยปีน ฟึบโอเค ฟึบโอเค ฟึบ อุ้ยปีนไม่ถึงทำไมโอ้โหร่วง เอาไป ขึ้นขึ้นปีนขึ้นปีนขึ้น ฟึบโอเค โอ้โห เปลี่ยนไม่ขึ้นครับไม่ถึงเฮ้ยเดี๋ยวกินน้ำก่อน โอเค กินน้ำอีก เฮ้ย เรือเริ่มลดเดี๋ยววางเต็นท์วางเต็นท์เฮ้ยแล้ววางอะไรอย่างนั้นน่ะ เอาแล้วไง แล้วมันร้อนด้วย เดี๋ยว วางเต็นท์ วางเต็นท์เอาแล้วไม่เห็นหายร้อนเลย เอ้า อะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงเริ่มหายร้อนแล้ว หรือเปล่า ขึ้นต่อฟึบ ฟึบ ฟึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ต้องปีนขึ้นต้นไม้ฟึบ โอเค เรียบร้อยเรียบร้อยเชียวเชียว ไปขึ้นนี่ ฟึบ เรียบร้อยโอ้โห โอ้โหร้อนละอุเลย โอ้ขึ้น เอาวางตรงนู้นดิ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยเริ่มเจ็บครับมันร้อนอากาศร้อน อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเอ้า ทำไมเต็นท์การแพทย์เป็นอย่างเงี้ยเอ้า เดี๋ยวนะน่าช่วยดับร้อนได้อยู่ โอเค โอ้โห เกือบตาย โอ้โห เกือบตายครับ มา ฟึบเอ้าฟึบเอ้า ขึ้นนี้ก่อน โอเคโอเค ขึ้นนี้ต่อ เรียบร้อยอุ้ยพังเลยอะ เนาะ หลบแดดเอ้ย หลบลมไม่ได้อีก โอ้โหโอ้โห อะไรวะเนี่ยร้อนร้อนโอ้โหเลือด เต็นท์ก็ไม่มี เอาแล้วร้อนเราเลย นะ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบโอเค โอ้โหโอ้โหร้อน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  โอ้โหร้อนร้อนร้อน ร้อนมากร้อนมาก ร้อนมาก โอ้โหโอ้โห ฟึบฟึบ โอ้ยร้อนร้อนมากร้อนจนแบบโอ้โห เดี๋ยว เอาโอ้โหขึ้นไปสู่โน่นได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะเป็นนะ เดี๋ยวเราไปก่อนก่อน เอ้าไม่ใช่ตรงนี้ โอ้ย ปึ๊บ คือผมไม่ได้จะขึ้นตรงนี้ครับ เฟิบ เฟิบไม่เป็นไรเฟิบ อุปกรณ์ปีนก็เหลืออันเดียวแล้วโอ้ยตกอีกเดี๋ยวนะ เฟิบโอเคโอเค โอ้โหเดี๋ยว ขึ้นทางไหนดิ ไปนะ wall hop ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วย ฟึบ มาอุปกรณ์ชิ้นสุดท้าย ผมจะขึ้นไปให้สุดยอดเขานี้ ปึ๊บ โอ้โห ได้แค่นี้เหรอ ได้แค่นี้เหรอฮะ ได้แค่นี้แหละพอแล้วโอ้โหร้อนมากครับ โอเค ได้เงินมา1,000 กว่า โอ้โห ซื้อน้ำก่อน โอเคซื้อน้ำมา2 ขวดแล้วก็ซื้อนี้เยอะๆเลย จำเป็นอย่างมาก ปึ๊บ โอเค แล้วก็ เฮ้ยมีหมวกกันร้อนด้วยเหรอ เฮ้ยชุดป้องกันความร้อนเฮ้ย เห็นนะ กับดักอ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยวผมซื้ออุปกรณ์หน่อย ซื้อกับดักได้เอาไว้เลื่อนครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาไว้เลื่อน EP หน้าแล้วกัน โอเคเอาแล้วของที่ซื้อมาหายหมดเลย เพราะอุปกรณ์มันก็ไม่พร้อมนะครับแล้วตังค์ก็ไม่พอแล้วอุปกรณ์มันไม่มีเดี๋ยวมันก็ไปได้ไม่ไกลโอเคงั้นเดี๋ยว ไว้ต่อ EP หน้าแล้วกันโอเคผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่องน้องมาวินครอบครัวนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ